ฉายแสงชวนขนลุกปล่อยตัวอย่างเต็ม Dominion of Darkness กัวซาผีสาปนรกส่งวันที่ 25 ธันวาคมนี้ ฉายแสงแอดเวนเจอร์ปล่อยตัวอย่าง Dominion of Darkness กัวซาผีสาปนรกส่ง ผลงานกำกับโดยบ๊อบบี้ปราสเตโย บ๊อบบี้ประเสเตียว นักแสดงนำโดย เจอโรมเคอร์เนีย เจอโรม Kurnia เลียเซียราเชล ลี Ciarachel ลุกมานซาดิ ลุกแมน SARDI และแอสตริดเทีย แอสตริด TIAR Dominion of Darkness ภาพยนตร์สยองขวัญชวนน่าติดตามที่จะพาเข้าสู่โลกแห่งพิธีการไล่ภูตผีแบบ ศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกเรื่องราวว่าด้วยความศรัทธาการไถ่บาปและการดิ้นรนต่อสู้กับปีศาจจากภายนอกและภายใน บ๊อบบี้ปราสเตโย บ๊อบบี้ประเสเตียว ผู้กำกับตั้งใจทำหนังเน้นบรรยากาศและให้ความรู้สึกกดดันซึ่งอิงจากเหตุการณ์จริงในประเทศอินโดนีเซีย นำเสนอภาพการต่อสู้กับวิญญาณร้ายให้ชวนขนลุกสมจริง ซึ่งกว่าจะเป็นหนังเสร็จ สมบูรณ์ต้องใช้เวลา 6 ปีในการปั้นโปรเจกต์ตั้งแต่วางคอนเซปต์เริ่มต้นจนถึงกระบวนการสร้างระยะสุดท้าย อีกทั้งฉากพิธีขับไล่ผีอิงจากเหตุการณ์พิธีที่เกิดขึ้นจริงโดยการถ่ายทอดออกมาเป็นหนังจะมีบาทหลวงชาวอินโดนีเซียและผู้เชี่ยวชาญทางศาสนามาให้ข้อมูลคำปรึกษาในการสร้างหนัง คริสต์มาสนี้เตรียมสะพรึงกับตำนานหลอนสุดสยองที่ทำคนทั้งอินโดนีเซียผวา Dominion of Darkness กัวซาผีสาปนรกส่งวันที่ 25 ธันวาคม 2567 ในโรงภาพยนตร์ เตรียมเผยเรื่องราวของภูตวิญญาณแสนลึกล้ำของบาทหลวงหนุ่มนามว่าโทมัส ผู้สูญเสียศรัทธาหลังอุบัติเหตุฆ่าชีวิตครอบครัว ของเขาไป จนกระทั่งเขากลายเป็นผู้ได้รับการอุปถัมภ์ของบาทหลวงผู้มากประสบการณ์ เรนราเต็มตัวแม้เขาไม่เต็มใจนัก จนกระทั่งความศรัทธาในตัวโทมัสถูกท้าทาย เมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับเหตุสยองขวัญที่เด็กสาวนามว่าเคล่าถูกปีศาจเข้าสิงเมื่อพวกเขา ประกอบพิธีเพื่อช่วยเคล่าก็ทำให้โทมัสรำลึกถึงน้องสาวที่จากไป ไม่ว่าอย่างไรก็ตามภารกิจของเขาจึงกลายเป็นเรื่องราวสุดสะพรึงน่าติดตามบ๊อบบี้ปราสเตโย บ๊อบบี้ประเสเตียว ผู้กำกับตั้งใจทำหนังเน้นบรรยากาศและให้ความรู้สึกกดดันซึ่งอิงจากเหตุการณ์จริงในประเทศ อินโดนีเซียนำเสนอภาพการต่อสู้กับวิญญาณร้ายให้ชวนขนลุกสมจริง ซึ่งกว่าจะเป็นหนังเสร็จสมบูรณ์ ต้องใช้เวลา 6 ปีในปั้นโปรเจกต์ตั้งแต่วางคอนเซปต์เริ่มต้นจนถึงกระบวนการสร้างระยะสุดท้าย อีกทั้งฉากพิธีขับไล่ผีอิงจากเหตุการณ์พิธีที่เกิดขึ้นจริง โดยการถ่ายทอดออกมาเป็นหนังจะมีบาทหลวงชาวอินโดนีเซียและผู้เชี่ยวชาญทางศาสนามาให้ข้อมูล คำปรึกษาในการสร้างหนัง ติดตามข่าวสารภาพยนตร์ Dominion of Darkness กัวซาผีสาปนรกส่งผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Dominion of Darkness เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกัวซาผีสาปนรกส่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฉายแสงแอดเวนเจอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชัยนี้แสงแอดเวนเจอร์